เป็นแฟชั่นโชว์สเกลเล็กก็จริงนะคะ แต่ลุคของนางแบบนายแบบต้องดูเนี้ยบดู glam ละค่ะ เพราะว่าตัวดีไซเนอร์อย่างแพงขวัญข้าวเสวตวิมลเขามาคุมงานเองตั้งแต่หลังเวทีจนจบโชว์นะคะ ไม่ให้เสียชื่อคนที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงแฟชั่นมากว่า สิบ ปีค่ะ คอนเซปต์แต่ละชุดที่ต้องดูแพงสมชื่อคนออกแบบ แต่ก็แฝงด้วยความเรียบง่ายนะคะ คือสี basic ใส่ได้หลายโอกาสค่ะ แล้วก็หยิบมาใส่ได้บ่อยด้วย เพราะว่าแพงขวัญข้าวเขาสวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ ตั้งใจเลยว่าให้เสื้อผ้ารักโลกกันด้วยละค่ะ คือใส่ซ้ำได้นะคะหรือว่านำของเก่ามา mix and match เป็นของใหม่ได้ก็จะช่วยลดเรื่องของ fast fashion ลดการผลิตเสื้อผ้าใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ เช่นการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การสร้างขยะ การใช้สารเคมีค่ะ ซึ่งที่จริงนะคะก็มีการรณรงค์เรื่องนี้ในสังคมกันมานานแล้ว แต่เพราะว่าความชอบของคนยุคนี้ค่ะ เปลี่ยนเร็วตามเทรนด์นะคะทำให้ fast fashion ยังไม่หายไปไหน ยิ่งมีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วย ก็ยิ่งทำให้การผลิตเสื้อผ้าได้เยอะแล้วก็เร็วขึ้นอีกค่ะ
เสื้อผ้าทุกอย่างอะค่ะมันมีเทรนด์การเปลี่ยนตลอดอย่างเราเนี่ยอยู่ในวงการเสื้อผ้ามาเนี่ยนะคะแฟชั่นเนี่ยสิบปีเปลี่ยนทีสิบปีเปลี่ยนทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนอะมันเป็นเทรนด์ที่หยิบเอาของเก่ามาใส่ใหม่เยอะแล้วก็เป็นเทรนด์ที่ ไม่ใช้สินค้าฟุ่มเฟือยกำลังมาแรงแล้วมันจะช่วยเรื่องของหนึ่งเรา save เงินสองช่วยรักโลกสามนำกลับมาใช้อีกจริงๆการผลิตเสื้อผ้าเนี่ยอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆมันทำให้เกิด global warming นะคะในอุตสาหกรรมที่ระดับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น factory ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะการนำกลับมาใช้อีกเนี่ยมันช่วยลด ของอัตราการเกิดมลภาวะได้มากขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้เรารู้สึก เราได้ช่วยโลกอะ
พอมี เอ ไอ เข้ามาช่วยออกแบบแล้วก็ดูแลระบบหลังบ้านดีไซเนอร์หรือว่าคนในแวดวงแฟชั่นก็ทำงานง่ายขึ้นนะคะ แต่คำถามที่ตามมาคือในอนาคต เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่ดีไซเนอร์หรือว่าคนได้หรือเปล่า เพราะจะออกแบบลายอะไร pattern อะไรนะคะแค่เขียนคำสั่งเข้าไปปัญญาประดิษฐ์เขาก็ให้ได้หมดแล้วค่ะ ในมุมของแพงขวัญข้าวเองนะคะมองว่าคงไม่สามารถแทนที่ได้เลย เพราะสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ก็คือการออกแบบที่ใส่จิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์เข้าไปค่ะ ยกตัวอย่างคือหนึ่งในโปรเจกต์ล่าสุดของเธอนะคะที่ไปร่วมออกแบบโชว์ในคอนเสิร์ต ห้าสิบเอ็ด ปีกรวิกลมหายใจแห่งความคิดถึงของคุณพ่อสันติเสวตวิมลนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณแพงเขาบอกนะคะว่าเป็นโชว์ที่ได้แรงบันดาลใจจากบทเพลงค่ะ จากเพลงพบกันบนดวงดาวของคุณพ่อที่ถ้าเป็น เอ ไอ ก็คงจะไม่เข้าใจค่ะ
งานที่แพงทำเนี่ยมันคือเรื่องของ การดีไซน์ซึ่งมันเป็นเหมือน คิดทางจินตนาการเนาะแล้ววันหนึ่งอยู่ดีๆมาแบบ เอ ไอ ทำได้ดีเหลือเกินแล้วแบบปรับได้หมดโครงสร้างอันนี้จะไปงานกลางคืนแบบนี้แบบนั้นแต่มันก็ทำให้ ความเป็นมันยังขาด เอ ไอ มันยังขาดจิตวิญญาณอะ แต่คำว่าเป็น human มันยังมีวิญญาณอยู่ในนั้นเพราะมีวิญญาณอะมันมันมันมี soul พอมันมี soul เข้าไปอะยังไงงานก็ยังไม่เหมือนสำหรับแพงนะคะทุกวันนี้ เอ ไอ ก็เป็นตัวช่วยหลายอย่างมากในการทำงาน <laughs> ว่าแต่อย่างนั้นแต่ขออย่างเดียวไม่อยากให้กลายเป็นว่าวันหนึ่งเรามีภาพถ่ายแล้วเราไม่รู้ว่าภาพไหนจริงภาพไหนปลอมเพราะว่า เอ ไอ ทำมาเหมือนมากๆอย่างเงี้ย มันเลยมันมันจะทำลายเส้นบางๆระหว่างสิ่งที่เป็นปัญญาของมนุษย์กับปัญญาประดิษฐ์มันใกล้กันมาก เอ ไอ มันจะสมบูรณ์แบบแต่ความไม่สมบูรณ์แบบคือความสมบูรณ์แบบในรูปแบบของมนุษย์สำหรับแพงอะค่ะความสวยงามคือความไม่สมบูรณ์แบบสำหรับเรา
เข้าใจว่า เอ ไอ ยังจะพัฒนาต่อและเก่งได้มากกว่านี้นะคะสำหรับแพงขวัญข้าวเลยมองว่าอยู่ที่คนใช้งานแล้วค่ะว่าจะใช้ เอ ไอ ในรูปแบบไหนให้ช่วยงานได้แต่คงไม่ใช่ส่วนหลักไม่ใช่ทั้งหมดโดยเฉพาะกับงานศิลปะหรือแฟชั่นนะคะที่เชื่อว่ามนุษย์ยังทำงานตรงนี้ได้ออกมาสวยงามค่ะ